ไอ้ไปซ่าพี่โอมตีแมงสาบหรือมึงฆ่าคอมตัวเองน่ะ
ไอ้ดิสซองกะหรี่ยังล่ะ
ถ้ามึงเห็นโต๊ะคอมไอ้โอมก็เหมือนโต๊ะแมงสาบอะไอ้เหี้ย
เซิร์ฟอะไรเซิร์ฟอะไรครับ
เซิร์ฟ15เข้าไปแล้วน่ะ
บ้านมึงน้ำท่วมไงไอ้สัตว์
ไม่มันเยอะ
เฮียจะเด็ดอาปาเช่เกิดจะเด็ดอาปาเช่เกิด โหดคนโหดเกิด
เหี้ย กูตกใจนึกว่าเกิดคนอื่น
อยากไปลุยพี่กบอ่ะกันบอกให้พี่กบอ่ะซิกลงด้วยกัน
ข่วยเอ้ย
ไม่เอาสี
โอ
ไม่
ม่วง้
ไม่
เออ เกมหลุดอีก
สัตว์
เฮ้ยผมเกิดลงมา
เฮ้ยตาโปปะเนี่ยตาย
เฮ้ยผมเกิดลงมาอีกทีผมจะแตกไหมเนี่ยหลุดว่ะ
เกิดมาเกิดมาเกิดมาเร็ว
เกิดอีกทีนึงมีติดแตกนะโปรเทคหมดละ
เหี้ยเอ้ย
เพราะเมื่อกี้นี้หลุด
มันไม่เห็นเต้ยพี่แม็ก เฮ้ยพี่แม็กมันโปรปะวะพี่แม็กโปรพี่
หายแม่งเกี่ยว
แม็กโปรอีอ่ะ
สัตว์
พอหัวมัน
อะไร
ไอ้เหี้ย
นี่เลย
ยิงกูปุ๊บ
เจอโปนะ
แตกเลย
เออ
โว้ยเอ้ย
เปลี่ยนเซิร์ฟเลย
ไม่อย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนลงมาลงมาลงมาลุมมัน
ก็มันโปไงมันมีเยอะ
ตัวเดียวตัวเดียว
เหี้ย
ตัวเดียวเฮียอะไร ตัวสกาใช่ไหม
ไอ
ไอ
กูนอนดิสเลยไอ้เหี้ย
มันยิงไปไงปรดเลยนะ
ไม่
พี่เก็บของมาแล้วนอนดิเดี๋ยวพี่
ก็จะตายแล้วพี่ เต้ยตายพี่ ไอ้เหี้ยเจอโปรเย็ดแม่
สัตว์
เสียบเลยโว้ย
ส่งไอสัตว์